สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ใหญ่ไฝพาพี่น้องมายามแม่หอยนะคะ บ่ได้สัมภาษณ์แม่หอยโดนแล้วเพราะว่างานหลายช่วงนี้ต่างคนต่างก็ยากนำหน้าที่
ควรสัมภาษณ์แม่นั่น
สมาอารมณ์ดีสมายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เถอะหมอลำหยุดนี่บ่คือยากเลยบ่แม่หรือจั่งใด
เป็นไปตามสถานการณ์ละจ้าบ่อยากหยุดจักเม็ด
ไปตามเหตุการณ์บ้านเมืองเฮาล่ะว่าติ
จ้า ตามเหตุการณ์บ้านเมืองเฮา
คันเหตุการณ์มันสงบหรือว่าเขา พร้อมยามใดเราก็จั่งออกมาเล่นแม่นบ่ค่ะ
จ้า
ความรู้สึกเป็นจั่งใดแม่เป็นท้อแท้บ่หรือว่าสู้
ก็สู้อยู่ล่ะจ้าบ่ท้อเด้
อืม อิหยังสิเกิดก็ให้มันเกิดเนาะ
จ้า เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ
งานก็กำลังหลาย แม่ข้อยเลาบ่ค่อยเว้า
เว้าบ่เก่งเนาะแม่ <laughs> เว้าบ่เก่งเนาะ
เว้าบ่เก่งแต่ว่าใจสู้
จ้าใจสู้สู้สู้
ใจสู้มา
ลูกๆสู้ก็สู้ล่ะแม่เอ้ย
ค่ะ
สู้นำลูก
นี่มึงไปซื้อเสียงสิมากูนุ่งเนี่ยนะ
งานเฮาก็กำลังหลายงานเข้ามื้อละห้างานหกงาน ช่วงนี้ก็คือ บ้านเมืองเรามันเป็นแบบนี้แล้วเราก็ทำใจเอาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ต่างคนต่างให้กำลังใจกันอั่น
พากันนั่งอยู่หม้อง
ยายไฝก็ให้กำลังใจแม่หอยเด้อ
สู้
แม่หอยก็สู้ๆ
นั่งอยู่หน้าโบสถ์นี่มันมาเมื่อคืนนี่มันบ่เข้ามา
เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ
มันบาทละเท่าไหร่
หน่อย